ปั่นปั่นไปเลยนะ
ไหนวะ
ไม่ต้องเบรกนะ
ไอ้นี่เต็มปะเนี่ย
เห็นด้วยเหรอวะ
ไม่มันเต็มเปล่าพลังเต็มเปล่า
อะไรพัง
ปั่นไปเถอะปั่นได้ปั่นได้ปั่นไปเรื่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
รอทำไมเนี่ยเฮ้ย
เออ กูไม่ได้รอมันปีนอ๋อ
เฮ้ยไปดิวะ ไอ้เหี้ย แม่งทำเหี้ย
อะไรวะ
เหี้ยมันปีนมันปีน
อะไรวะเนี่ย ติดเลย
มึงโดนเหรอ
กูติดแล้วเนี่ย โดนด้วยวะ
อะไรวะ อะไรวะ แล้วไปปีนทำไม
ไม่รู้กำลังจะไอ้นี่เอ้ยเหี้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วเฮ้ยไอ้เหี้ยแน่วิ่งเร็ว
ไว้ใจให้ขับรถไม่ได้ใช่ไหม
เออยิงไปดิยิงไปดิเออเออข้างหน้าก็มีไอ้สัตว์ไอ้
ไป
กูก็ดอยไอ้เหี้ยเจ็บยิงดิยิงดิ
กูโดนเนี่ยกูโดนเนี่ย
ยิงดิ
มาเต็มเลยคราวนี้มึง
ไม่ stamina มันเหลือ10 กว่าแล้วอ่ะ
ก็ปั่นตรงมาเรื่อยๆไม่เป็นไร
ต้องปล่อย โอ้ยเหี้ยมา
ปั่นไปเลยกลัวแล้วกูโดนเนี่ยไอ้เหี้ยจะตายเนี่ย
ยิงดิยิงดิ
อะไร
ยิง
เดี๋ยวรอ
วะ
บ้า
มาใกล้ๆกัน
อะไรวะ
ไม่ต้องรอไปเลยไอ้เหี้ยจะรอทำไมเนี่ย
ชาร์จ อยู่ ไอ้เหี้ย
กูจะตายเนี่ยไอ้ห่า
ทำไมโดนรั่ววะ มันตั้งใจเนี่ยมันตั้งใจ
เดี๋ยว ไอ้สัตว์เอ้ยนี่ไง
เอ้ยกระโดดอ๋อติดอีกเอ้า
ติดไอ้สัตว์ไอ้
กูลงแล้ว
ติดอะไรวะขี่ตรงๆแค่นี้ติดอะไรวะ
กูก็ว่ากันแล้ว เฮ้ย
ยิงมันยิงมัน
จริงเหี้ยอะไรเราโอ้โหกูจะตายแล้ว
ยิงมัน
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยไปช่วยกูยิงก่อน จะตายแล้วเว้ย
ก็ขี่ตรงๆไปเนี่ย
มา มาไอ้สัตว์มา
ไอ้เหี้ยมีเหล้าวะดิสัตว์เต็มเลยคราวนี้
มีมาเหอะมาเหอะเร็วขี่มาอย่างงี้ไม่ต้องลงขี่มานี่เดี๋ยวมารักษาตรงปลายสะพาน อย่าเบรก
เฮ้ยเหี้ยแม่งไม่ตายเลยที
ถ้าเบรกมันเยอะอย่าเบรกขี่มาเรื่อยๆเลย
มา เต็มเลยวะ
เออขี่มาเขาถึงบอกไงอย่าจอด
ไอ้สัตว์ไม่ขี่ไปทำอะไรก็ไม่รู้ตรงข้างทาง
ติดรถเด้อ